คุณตีนะครับทายาทคนสำคัญของ เฮือน แม่เกือ แม่เกือเสาวนีเจียงแสนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นทายาทเนาะต่อจากป่อเนี่ยขึ้นอย่างใดก็ อาคารเก่าแก่หลังนี้ครับ
คิดว่ามัน เป็นอาคารที่เต็มไปด้วยความทรงจำแล้วก็มีกลิ่นอายเก่าๆครับ
อ๋อ
ถึงแบบผมจะเกิดบัตันเนี่ยครับพอมันเป็นโรงแรมเก่าเนาะพอ
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งโดยเฉพาะชั้นสองเนี่ยครับขึ้นไปพอมันก็
อ่าฮะ
จะแย่ให้เรานึกภาพว่าเออ โรงแรมสมัยก่อนมันเป็นจะอี้จะอี้ <laughs> เขาน่าจะอยู่จะอี้จะอี้อะครับ
อืม อืม
เพราะชั้นสองนี่มันจะเป็นห้องยังมีเลขห้องเขียนติดข้างหน้าห้องอยู่ครับ
ค่ะ
<laughs> เขาก็ จินตนาการว่ามันน่าจะเป็นจะอี้สมัยก่อน
เดินนะครับช่องทางเดินที่จากชั้นล่างนะครับเพื่อจะขึ้นมาโรงแรมนะครับครับผมเนี่ยจะเห็นเนี่ยช่องโรงแรมครับ นี่เป็น โอ้โหเป็นประตูในไซส์ใหญ่มากเลยครับอย่างที่น้องมันบอกไว้ครับมันมีความทรงจำความเป็นห้องของโรงแรมนะครับแต่อันนี้ยังมีหมายเลขอยู่เบอร์1เบอร์2ช่วงนี้มาไว้เป็นที่ไหว้บรรพบุรุษนะครับที่สำคัญนะครับระเบียงนะครับระเบียงที่บอกแล้วว่าเนี่ยโอ้ได้ feel ขนาดครับ โรงแรมศรีสวัสดิ์น่าจะเป็นโรงแรมตำนานในของเชียงแสนนะครับนี่ครับคือชมบรรยากาศชั้นบนนะครับ โอ้ น่าจะเป็นหลังเดียวนะครับอาคารเดียวที่เก่าแก่มาตั้งแต่ยุค แรกเริ่มของเชียงแสนนะครับ ช่างที่มีฝีมือสมัยก่อนเนี่ยก็จะดูตรงบันไดให้เนาะเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างนี่คือบันไดช่องทางที่ขึ้นโรงแรมสำหรับชั้นสองนะครับ ความว่าเป็นโรงแรมเนาะจะเขียนว่าหลัง
ครับ
5 ทุ่มห้ามส่งเสียงดัง นี่ครับยายเกลือครับ เนาะเป็นน้องว่ายายเกลือเจ้าของแล้วก็เป็นคนสืบทอด อาคารหลังนี้นะครับ มาถามซื้อยายใดเนี่ย
อ๋อไม่ยังไม่น่าจะขายครับ
นี่อย่างล่ะเงินเยอะนะ
เพราะว่า <laughs> มัน
ประวัติศาสตร์ส่วนตัวประวัติศาสตร์พื้นที่ใช่ไหม
เอ่อ มันเป็นความทรงจำเนาะแล้วก็ ยังมีน้องอะไรอย่าง สืบทอดอยู่นะครับ แล้วก็ ตีนี่ก็ น่าจะเป็น มีมูลค่าเยอะ
ใช่ใช่ ขอบคุณมากที่ปามาเป็นคณะแรกที่เข้ามาเนาะ
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับ